สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพาลองใช้ OBD2 Scanner นะครับ เสียบเข้ากับรถตัว Fortuner ปี 2007 คันนี้นะครับ เพื่อดูว่าตัวไฟถุงลมนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของผมเนี่ยมันขึ้นเพราะอะไรนะครับ อะไรเป็นจุดเสียจริงๆอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยเราจะมาดูก่อนนะครับ ว่าไฟถุงลมที่ขึ้นของรถผมเนี่ยมีอาการเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ หลังจากที่ผมปิดประตูนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเห็นว่าตัวไฟถุงลมเนี่ย ขึ้นโชว์อยู่บนหน้าแดชบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเกิดจากอะไรโดยใช้ OBD2 นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับ ก็คือตัวของโน้ตบุ๊กนะครับ ผมก็จะใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ สำหรับที่จะใช้ตัวของ OBD2 นะครับ เสียบเข้าไปกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อให้สามารถ อ่านตัวข้อมูลจากตัวของ ECU ของรถได้นะครับผมก็จะมีตัวโน้ตบุ๊ก อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวสาย OBD2 นะครับ ซึ่งตัว OBD2 เนี่ยก็สามารถซื้อได้จากตัวของ Shopee นะครับ ก็สามารถซื้อมาได้เลยนะครับ จะเป็นแบบบลูทูธก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบ ตัวของสายก็ได้นะครับ แต่สำหรับตัวของที่ผมใช้เนี่ย เนื่องจากเป็น Toyota เนี่ยรุ่นค่อนข้างที่จะก่อนปี 2010 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเลือกนะครับว่า OBD2 ตรงนั้นเนี่ยสามารถใช้กับ Toyota ได้หรือเปล่านะครับ หรือใช้กับรุ่นที่เพื่อนๆมีได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ทำการเสียบนะครับ OBD2 ไปตรงของตัวช่องเสียบนะครับ OBD2 เนี่ยใต้คอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็เสียบนะครับเป็นพอร์ต USB นะครับ เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก ที่ผมเตรียมไว้เลยนะครับ เพื่อให้เขาสามารถสื่อสารกันได้นะครับ ระหว่างตัวของรถยนต์แล้วก็ตัวของโน้ตบุ๊กนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการเปิดตัวของโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับ เพื่อเราจะเปิดโปรแกรมนะครับในการอ่านข้อมูลจากตัว Toyota นะครับ โดยโปรแกรมที่เราใช้นะครับจะเป็น Global Text Stream นะครับของ Toyota เนี่ยที่เราจะใช้กันนะครับ เพื่อนๆก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีก็หาติดตั้งกันนะครับ จะเป็น Toyota Text Stream นะครับสำหรับอ่านข้อมูลของ Toyota แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถนัดในการเขียนโปรแกรมนะครับ สามารถเขียนโปรแกรมได้เนี่ยก็สามารถเขียนโปรแกรมนะครับ ตัว Python ในการดึงข้อมูลจาก กล่อง ECU รถยนต์นะครับ ขึ้นมาในการ detect หาปัญหาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวโปรแกรมรู้จักกับตัวของรถยนต์นะครับ เราจะต้องมา setup กับตัวสายก่อนนะครับ ไปที่ Setup แล้วก็เลือก VIM นะครับ ในการ select ตัวของสายนะครับ อย่างตัวนี้เราใช้เป็นสาย Open Port นะครับ เพื่อนๆก็มาเลือก Open Port 2.0 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมโน้ตบุ๊กเนี่ยไปรู้จักกับตัวของสายนะครับ แล้วก็รู้จักกับตัวของรถ นะครับ ที่เราทำการ จะดึงข้อมูลมานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการปิดกุญแจ on ตัวของรถนะครับ เพื่อให้ไฟนะครับ เลี้ยงตัวของสายนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ ผ่านสายเข้ามาที่ตัวของโปรแกรมแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วเราก็กดทำการกด connect to vehicle นะครับ ก็คือเชื่อมต่อกับตัวของรถยนต์นะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมแล้วก็โน้ตบุ๊กแล้วก็สายเนี่ยสามารถอ่านข้อมูลจากกล่อง ECU หรืออ่านข้อมูลจากตัวของกล่องของรถได้นะครับอย่างอันนี้นะครับ ผมก็ทำการกด connect to vehicle นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับตัวของรถนะครับ แล้วก็รอนะครับในการ ให้โปรแกรมนะครับเขาทำการ เชื่อมต่อกับรถสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็รอโปรแกรมทำงานแปลว่าถ้าขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ แปลว่าคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมของเรานะครับ สามารถ connect กับตัวรถได้นะครับ เป็นการรอนะครับในการอ่านข้อมูลนะครับของตัวสายหรือตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยกำลังอ่านข้อมูลในรถอันนี้ก็จะสังเกตว่าอันนี้คือเราสามารถอ่านข้อมูลในรถได้นะครับ อย่างรถของผมเนี่ยจะเป็น Toyota นะครับ Fortuner นะครับ เป็นเครื่อง 1KD นะครับ FTV เราก็มาเลือก Setup เป็น SUV อะไรตามหน้าจอ แล้วก็กด next นะครับ เพื่อทำการโหลดข้อมูลต่อไปนะครับ อันนี้ก็รอเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำการอ่านตัวโค้ดนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับผมเสียบเครื่องสแกนเข้าไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าเครื่องมันดึงระบบ ECU หลักๆของ Fortuner ขึ้นมาให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ABS ครับ Immobilizer นะครับ รวมถึงระบบถุงลม SRS Airbag ต่างๆ สังเกตตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันไหนก็ตามนะครับ ตัวทั้ง SRS Airbag หรือเครื่องยนต์เนี่ยมันขึ้นเป็นสีเหลืองหมายความว่า เครื่องตรวจจับได้ว่าอาจจะมีปัญหานะครับ หรือไม่สามารถสื่อสารกับ ECU ของ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ รวมทั้งถุงลมได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสัญญาณ ชัดเจนนะครับว่าอาจจะมีเรื่องปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปทีละอันนะครับ แต่ระบบ ที่มันขึ้นสีเหลืองเนี่ยก็ระบบมันกำลังฟ้องจริงๆว่ามีบางอย่างผิดปกตินะครับ เลย เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปอ่านโค้ด DTC นะครับ ต่อเพื่อหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าตรงจุดนั้นนะครับ ผมก็จะ ไล่เช็คทีละฟังก์ชันไปนะครับ เพราะไหนๆก็เปิดมาแล้ว แล้วมันขึ้น Status Unknown ที่เป็นลักษณะของแถบสีเหลือง ก็จะกดไล่เช็คไปทีละอันนะครับ ว่ามันมีปัญหาอื่นอีกหรือเปล่านะครับ ที่ไม่ได้แสดงบนหน้าจอในลักษณะของไฟเตือนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไหนๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้ขึ้นสีเหลืองผมก็จะเริ่มตรวจจากระบบ Engine ก่อนเลยนะครับ ว่ามีโค้ดอะไรค้างอยู่หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องกำลังโหลดข้อมูลจาก ECU ของเครื่องยนต์อยู่นะครับ ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะมันจะดึงค่าการทำงานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจุดระเบิด การฉีดน้ำมัน หรือระบบเซ็นเซอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เพื่อนๆก็ใช้เวลาในการรอนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับนานมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็เห็นไหมครับว่ามันขึ้นผลออกมาแล้วนะครับ ขึ้นว่า none นะครับ แปลว่าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีโค้ดผิดพลาดหรือปัญหาที่บันทึกไว้ในระบบ ECU เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าปกติดีนะครับสำหรับเครื่องยนต์ไม่มี error ให้ต้องกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาที่ไฟเตือนขึ้นตอนแรกนะครับ คงไม่ได้มาจากเครื่องยนต์แน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตรวจไปทีละฟังก์ชันต่อไปนะครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไฟ เตือนถุงลมเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่นะครับ ทีนี้นะครับกลับมาที่ตรงของ System Select นะครับ เพื่อที่จะมาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับผมจะลองเข้ามาดูที่ระบบ SRS Airbag กันนะครับ เพราะตรงนี้คือจุดที่ไฟเตือนโชว์ค้างบนหน้าปัดตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นสีเหลืองอยู่ด้วยนะครับ กดดับเบิลคลิกนะครับเข้าไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็รอเครื่องโหลดดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นตัวของ DCT Code นะครับของ SRS Airbag ที่ขึ้นมาณขณะนี้นะครับ นี่เลยครับ เจอตัวการแล้วนะครับ ขึ้นโค้ด B1801 นะครับ Open in Driver Squib Circuit นะครับ แปลเป็นภาษาคนง่ายๆ ก็คือวงจรถุงลมฝั่งคนขับมันขาดนะครับ หรือมีการเชื่อมต่อที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งสาเหตุที่เจอบ่อยก็อย่างเช่นตัวสายไฟใต้พวงมาลัยหลวมนะครับขั้วปลั๊กของถุงลมสกปรกนะครับ หรือที่พบบ่อยมากก็คือตัว Clock Spring เสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้เลยว่าไฟเตือนถุงลมคันนี้นะครับ ขึ้นเพราะระบบเจอความผิดปกติจริงๆนะครับ ไม่ใช่ไฟหลอน จากตัวของระบบนะครับผม เราลองมาดูรายละเอียดตรงนี้กันนะครับ ว่าจะเห็นมีตารางแสดงสถานะของโค้ดขึ้นมานะครับ ตรงของ current นะครับ มีเครื่องหมาย X นะครับ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยโค้ดนี้ยังอยู่ในระบบนะครับ หรือพูดง่ายๆ ก็คือยังไม่มีปัญหาเกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนะครับ ส่วนของ history นะครับ ก็มีเครื่องหมายกากบาทหรือ X เหมือนกันนะครับ แสดงว่าปัญหาเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ และถูกบันทึกไว้ในความจำของ ECU แล้วนะครับ แต่ในช่อง pending นะครับ ไม่มีเครื่องหมาย แปลว่าไม่ใช่โค้ดชั่วคราวที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่เป็นปัญหาจริงที่ระบบยืนยันแล้วนะครับ สรุปง่ายๆก็คือโค้ด B1801 ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ระบบยืนยันแน่ชัดว่าวงจรถุงลมฝั่งคนขับมีปัญหาทั้งในอดีตและปัจจุบันครับ ตรงช่อง Summary ด้านขวาสุดนี่ครับ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยเครื่องจะสรุปให้เลยนะครับว่าโค้ดที่ขึ้นเป็นปัญหาจริงหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นว่า malfunction is present นะครับ แปลตรงตัวก็คือว่ามีความขัดข้องจริงในระบบถุงลมฝั่งคนขับนะครับ ไม่ใช่โค้ดหลอนไม่ใช่ชั่วคราว แต่คือปัญหาที่ ECU ยืนยันแล้วนะครับว่ามีอยู่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยนะครับว่าไฟถุงลมที่หน้าปัดขึ้นค้างเนี่ยเกิดจากวงจรถุงลมฝั่งคนขับมีปัญหาจริงๆนะครับ ดังนั้นนะครับการแก้ไขตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไล่ตรวจตัวสายไฟนะครับ อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนตัวของ clock spring นะครับ ถ้าชิ้นส่วนข้างในมันขาดนะครับ แต่ที่สำคัญคือห้ามแกะถุงลมโดยไม่ถอดขั้วแบตนะครับ ต้องทิ้งไว้อย่างน้อย 10 นาทีนะครับ เพราะมันอันตรายมากๆนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้เปลี่ยนตัวของ clock spring นะครับ หรือตรวจในรายละเอียดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไฟถุงลมขึ้นเพราะโค้ด B1801 นะครับ Open in Driver Squib Circuit นะครับ ต่อไปผมจะลองกดลบโค้ดหรือที่เรียกว่า Clear DTC ดูนะครับ เครื่องนะครับมันจะเตือนนะครับว่าถ้าเราลบโค้ดไปเนี่ยข้อมูล Freeze Frame Data นะครับหรือสถานะมอนิเตอร์ต่างๆ จะถูกลบออกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเก็บประวัติไว้ก็ต้องกด Store ก่อนนะครับ ผมจะเลือกที่จะเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับ จะได้มีหลักฐานว่าโค้ดนี้เคยขึ้นจริงนะครับ เวลาเซฟเสร็จมีชื่อไฟล์พร้อมวันที่เวลาเก็บไว้ในเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับกดเคลียร์เพื่อลบโค้ดออกจากตัว ECU เลยนะครับ สักพักก็จะเรียบร้อยนะครับ ระบบแจ้งว่าโค้ดทั้งหมดถูกลบแล้วนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ จากเดิมที่ขึ้นโค้ด B1801 นะครับ ตอนนี้กลายเป็น none แล้วนะครับ แปลว่าไม่มีโค้ดผิดพลาดค้างอยู่ในระบบ ECU อีกนะครับ ตอนนี้แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการลบโค้ดเนี่ยไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่แท้จริงนะครับ ถ้าต้นเหตุยังไม่ได้แก้ เช่นสายไฟขาดหรือ clock spring เสียเนี่ย เดี๋ยวพอเราใช้รถไปสักพักหรือปิดกุญแจ off on นะครับ หรือแป๊บเดียวนะครับ ไฟถุงลมก็จะกลับมาติดอีกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลียร์ DTC เนี่ยเป็นแค่การรีเซ็ตระบบนะครับ ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่ต้องซ่อมจุดที่เสียจริงๆนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนผมลบโค้ดเสร็จใหม่ๆเนี่ยไฟถุงลมหายไปแล้วนะครับ ดูเหมือนทุกอย่างจะกลับมาปกตินะครับ แต่พอใช้งานแป๊บเดียวนะครับ ปิดไฟแป๊บเดียวเองไฟถุงลมมันกลับมาติดอีกครั้งแล้วนะครับ อันนี้แหละครับที่ยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่าการลบโค้ดไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ เพราะระบบ ECU เนี่ยแค่ลืมความผิดพลาดชั่วคราวนะครับ แต่พอเจอสัญญาณผิดปกติซ้ำอีกทีเนี่ยมันก็จะฟ้องขึ้นมาใหม่ทันทีนะครับ ซึ่งสำหรับเคสโค้ด B1801 ของคันนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ หมายความว่าวงจรถุงลมนะครับ ฝั่งคนขับยังมีปัญหาจริงๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟหลวมปลั๊กสกปรกหรือ clock spring เสื่อมนะครับ เราต้องไปแก้ตรงนั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยลบยังไงไฟก็กลับมาติดอีกอยู่ดีนะครับ เห็นไหมครับว่าผมก็อ่านตัวโค้ดอีกนะครับ มันก็ขึ้นตัวของโค้ด Error DCT อีก เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหานี้เนี่ยมันไม่ถูกแก้ไขนะครับ โค้ดมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเจอไฟถุงลมขึ้นแล้วหายไปชั่วคราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าชะล่าใจนะครับ มันไม่ได้หายจริงๆนะครับ แต่คือสัญญาณว่าระบบยังมีปัญหาครับ ต้องหาต้นเหตุและซ่อมให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็ลองไล่ตรวจระบบถุงลมของ Fortuner กันแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับ โดยใช้เครื่อง OBD2 นะครับ หรือตัวปลั๊ก OBD2 เนี่ยต่อเข้ากับตัว ECU จนรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรนะครับ จะเห็นเลยว่าแค่ลบโค้ดอย่างเดียวไฟมันอาจจะไม่หายไปชั่วคราวนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาติดอีกอยู่ดีนะครับ เพราะต้นเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปไล่หาสาเหตุจริงๆนะครับ ว่ามันอยู่ที่สาเหตุของสายไฟปลั๊กหรือ clock spring กันแน่นะครับ แล้วเราจะมาลองซ่อมให้ดูนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมต่างๆนะครับ การซ่อมรถซ่อมโทรศัพท์นะครับ หรือแม้กระทั่งการเขียนโปรแกรมการดึงข้อมูลนะครับ หรือ tools เจ๋งๆสำหรับตรวจปัญหาต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งเรื่องซ่อมจริงนะครับ เรื่องเทคโนโลยีครับ เรื่องเขียนโปรแกรมเอามาช่วยเราในการแก้ปัญหานะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ